น้องก๊อตคะสู้ไหมลูก
สู้ครับ
สู้เพื่อใครคะ
สู้เพื่อครอบครัวครับ
โอเค น้องก๊อตคะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปค่ะลูกเร็ว ก๊อต สู้สู้ก๊อตสู้สู้ ก๊อตสู้สู้ไปเลย ก๊อตสู้สู้
เร็วๆหน่อยลูกเร็วๆหน่อย
ก๊อตไปเลยลูก
เมื่อความสุขของทุกคนอยู่ในกำมือ น้องก๊อตก็วิ่งสุดแรงเลยครับ
ก็แข็งแรงอะเราอะ
อ๋อแต่น้ำมันก็ไม่ได้ไหลออกไปเยอะเนาะ
ค่ะ ค่อยๆ
เอาเลยเอาเลย ไปเลยลูกเก่งมากเก่งมากอีกถังนึงเอาให้ล้นลูก ล้นไหมล้นไหม เย้ เอาไปด้วยไปเลยขึ้นรถเลยลูกขึ้นรถเลยไปขึ้นรถ
ผ่านจุดแรกไปได้แบบสบายๆ แต่ของจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ตักเลยค่ะตักเลยก๊อตดีมาก พี่ก๊อตเบี่ยงไปได้เลยนะ ก๊อตเก่งมาก
อ๋อแล้วเขาก็ต้องรักษาปริมาณน้ำให้ได้มากที่สุดอะเนาะ
ใช่
ต้องรีบไปอะ
ก๊อตเอาไปเก็บก๊อตเอาไปตรงกลางหน่อยครับ
เชือกเนี่ยจะพันกันเนาะ
แต่ว่าต่อไปอะลูกบอลมันไม่นั่นน่ะเขาก็ต้องลงมาตักน้ำใหม่
โอ้โห
โอ้ยก๊อต ก๊อตไปเลยลูก น้ำจะหมดแล้ว
โอ้โห โอ้โหหมดแล้ว
ไปเลยลูก ไปเลย
น้ำหกหมดแล้ว
ก๊อตไปแล้ว
ด้วยความขรุขระของพื้นที่และความเร็วรถ ไม่กี่อึดใจ น้ำก็หกไปเกือบครึ่งถังเลยครับ แบบนี้น้ำจะพอในจุดต่อไปหรือไม่
ไป ไปแล้วลูก
ด้วยน้ำที่เหลือน้อยทำให้เด็กชายวิ่งจ้ำเต็มที่เลยครับ
ให้ลูกแล้วไป ตักน้ำตักน้ำ
เฮ้ยได้ด้วยเว้ย
ผ่านจุดที่ 2 ไปได้แบบเฉียดฉิว แต่เวลาก็ลดลงทุกทีน้องก๊อตจะช้าไม่ได้แล้ว
ไปไหนต่ออ่ะทีนี้ลง
ลูกไปเลยลูกไป ขอโทษไปเลย
โอ้ยเดินไกลอ่ะ
นะถูกนะ
เข้าสู่อุปสรรคจุดสุดท้าย และเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่ น้องก๊อตจะพลาดล้มไม่ได้เลยครับ
ไปเลยก๊อต ก๊อตไปเลยลูก